สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็คั้นแหนมได้ที่แล้วนะคะนี่แหนมที่ยายสอนให้ทำนะคะที่สอนบอกวิธีว่า,าหมูหนึ่งถ้วยต่อกเกลือหนึ่งก้นถ้วยนะคะอันนี้ยายหมูได้สี่ถ้วยยายก็ใส่สีถ้วยนะคะนี่ ใส่ลงไปแล้วกระเทียมขีดครึ่งยาใส่ไปแล้วนะคะกระเทียมขีดครึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวแช่น้ํข้าวเหนียวที่เราแช่น้ําแล้วที่เรานึ่งแล้วนะคะหนึ่งขีดเอาไปแช่น้ําให้มันนุ่มๆน,นะคะแล้วยายก็มานวดสิบห้านาทียี่สิบนาทีนี่แหละค่ะนี่หน,นังขีดครึ่งค่ะสองขีดก็ได้ค่ะมีเยอะใส่เยอะนะคะ นว,นวดนวดใี่เข้ากันประมาณ20นาทีทุกคนหอมมากๆะะเลยค่ะเกลือพอดีเลยค่ะถ้วยตวงหมูหนึ่งถ้วยตวงกับเก,กลือก้นถ้วยต่อก้อนถ้วยค่ะพอดีพอดีอดอดรุช,ชาติกัจ้ะอยาชิมแล้วนี่ค่ะได้ที่แล้วแหนมของเราเหลือแต่ห่อนะคะตอนนี้นี่เนื้อแบบนี้แหละหอมมาก หอมกระเทียมหอมทุกอย่างนี่นี่แหละรวมกันหอมมากค่ะทุกคนน่ากินมากอมยายก็จะไปทำหอเล็กเล็กเล็ก็ไม่เล็กเท่าไหร่หอละสิบบาทนะคะเดี๋ยวยาย,ย,ายหอให้ดูนี่นวดแล้วเป็นแล้วนายจะปั้นเนี่ย ั้นหนึ่งห่อค่ะถ้ามันใหญ่มากเอาออกนิดนึงพอดีพอดีนะคะทุกคนนี่นี่ั้นนี่ค่ะนี่หนึ่งหอ่อปั้นเอาไว้แล้วมาห่อที่หลังมันเข้ากันแล้วเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นีเม็ดฮะเดี๋ยวยาจะห่อให้ดูนะอ,ะอะไปตองมาอันะะนี้เขาเรียกหมอนนะคะหมอนรองวางาไปหมูลง,ล<อ>งหมูลองนะคะพ,พิกหนึ่งเม็ดนะคะนี่ห่อแบบนี้ก็หักมาแบบนี้ ลื่นรู้งมาแบบนี้แล้วก็ยางรัดนี่ค่ะทุกคนหัวเนืน้อสิบบาทบาทสิบบาท หนึ่งเมตรมยางนะน,นี่ค่ะสวยไหมคะนี่สิบบาทจ้าสิบบาทสิบบาท ก็จะห่อไปเรื่อยๆห่อไปจนเสร็จเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้กี่หอ่อคาดว่าจะได้หมดนี้น่าจะได้กำไรเป็นร้อยน่ค่ะ เดี๋ยวยายห่อให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะจะห่อต่อจนเสร็จเลยนะคะนะคะอ่าสอนแล้วนะบอกแล้วนะวิธีทําทําง่ายๆเอาทําไว้กินในบ้านก็ได้ในครอบครัวแล้วก็เอาไว้เจียวไข่เจียวอะไรก็ได้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ลำรวยเงินทองทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ